เอา พาทุกคนมาดู รถเกี่ยวข้าว Z สามพัน ครับแทมโก้เกษตรพัฒนา เป็นรถโครงการนาแปลงใหญ่ครับ หลังจากเอาขึ้นจากลมครับทุกคน เอาเดี๋ยวมาดูการทำงานของเขา คันนี้ปากเกี่ยวสองเมตรเจ็ดสิบ ใช้เครื่องยนต์อีซูซุครับผม เครื่องยนต์ อีซูซุ หก บี จี เครื่องยนต์ใหม่แกะกล่องครับผม เป็นเครื่องยนต์นำเข้ามาจากต่างประเทศครับ รับประกันหนึ่งปีครับผม ปั๊มอีตันเบอร์ยี่สิบสอง ตัวในช่วงล่างเป็นก้อนตัวเดิน ของทางแทมโก้ครับ ก้อน สิบห้า เอช ดี เป็นบล็อกโรงงานแล้วครับผมตัวนี้ สิบห้า เอช ดี ก็ รุ่นรุ่นสิบเราใหญ่ครับ อาจจะรอห้องมาพิเศษ กว่าค่าย ค่ายอื่นนะครับผมของแทมโก้ครับ ส่วน ใบแท็กก็สี่สิบแปดใบครับโซ่สี่สิบแปดข้อ เฮ้ย ไม่ใช่ ใบแท็กสี่สิบสอง โซ่สี่สิบสองข้อครับผม ล้อนำเบอร์สิบหก ตัวถังบรรจุข้าวนี่ เต็มเต็มพูนๆก็ อยู่ที่สองตัน ครับโดยประมาณ ต้นข้าวงามนะดูครับทุกคน งามหลายๆ รถเกี่ยวคล่องหรือไม่คล่องนี่ก็ ต้องดูในเรื่องของระบบ นะครับผมของเขาเครื่องยนต์ปั๊ม ช่วงล่าง แล้วก็สำคัญก็คือคนขับ <laughs> ฝีมือหรือไม่อย่างไรครับ นะ อันนี้ก็ เอามาให้ชมครับผมเผื่อใครสนใจรุ่นนี้ครับ All New Pro แซด สามพัน control รถเกษตรนี่จะ ติดตั้งไว้ในระหว่างขา จะอยู่กึ่งกลางของตัวหัว รถเกี่ยวนะครับ อ่าคันนี้ก็ชุดยกคอก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับขึ้นลงปรับระดับ นะ แล้วก็มีระบบควบคุมต่างๆครับผม เกลียวจะเป็น ซูเปอร์ทอร์นาโดครับเกลียวออเกอร์ แล้วก็เทอร์โบซูเปอร์เฮอริเคน เป็นเกลียวใหม่เป็น เครื่องยนต์ใหม่ครับ ตอนนี้ผมขึ้นมาบนที่นั่งโดยสารแล้วนะครับ ด้านบนก็จะมีกล่องควบคุม ระบบต่างๆวัดรอบวัดความร้อน วัดแบตเตอรี่สวิตช์ไฟ แล้วก็ชุดเตือนต่างๆน้ำมันเครื่องไฟชาร์จ แล้วก็มีที่นั่งมีชุดกล่องวางเครื่องมือนะครับ เกี่ยวคล่องอยู่ครับผม ปากอยู่ประมาณสองเมตรเจ็ดสิบกว่าๆนะครับ ตู้นวดนี่ ประมาณห้าฟุตกว่าๆนะ ก็คล่องดีครับผมคล่องดี เร่งรอบก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รอบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไหม <laughs> เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเทอร์โบครับอิซูซุ ท่อปล่อยข้าวเนี่ยเป็น เป็นเนื้องานที่เป็นเหล็กครับผม พอเป็นเหล็กเนี่ยนานๆไปก็จะขึ้นสนิมนะ ถ้าเป็นเนื้อเลสก็จะทนทนกว่านี้นะครับผม เอา ให้ชมการทำงานของรถเกี่ยว แทมโก้ All New Pro Z สามพัน แล้วนะครับ ดีหรือไม่ดียังไงก็ตัดสินใจเอาครับผม รถคล่องตัว ทำงานดีครับยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยครับผม ค่ายนี้ครับ ผมต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ โอ้ นี่ครับ ปั๊มว้ายไป อันนี้ขนาดไม่สูงครับผมถ้าสูงมันก็กระแทกเลยนะเอาบายบายจุ๊บจุ๊บ